สวัสดีค่ะ เนื่องจากที่เราไม่ได้อัดคลิปเป็นเวลา2 วัน ก็เพราะว่าเน็ตมันแบบใช้ไม่ได้ยังไงคะเราจะพามาสร้างแคสเกมกัน ก่อนอื่นเราจะบินนะคะ ก็จะบินสูงๆนะคะ นี่ค่ะก็จะสูงมากเดี๋ยวขอ ตัวรีวิวอยู่ไหนมีตัวรีวิวของเรานะคะ แต่ต้องขออภัยนะคะพอดีเรากดผิดนะ เราจะลงไปสร้าง บ้านกันดีไหม คลิปที่เราสร้างบ้านเราก็ได้ลงแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาสร้างอะไรไปดูกันเลย เดี๋ยวเราขอสร้างกันนะ วันนี้เราจะมาชดเชยที่เราไม่ได้มาค่ะ เราจะสร้างปราสาทกัน เราขอสร้างก่อนนะ นี่นะคะเสร็จแล้วนะคะอาลืมสรุปนี่จะเป็นทางเข้านะไปดูกันนะคะ อาจจะมีเสียงหยาบๆนะเราตายแล้วนะนี่สวยไหม โอ้โห เราไปดูชั้นบนกันนะคะหรือว่าหลังคานั่นเองนะโอเคไปดูกันเลยอ้าวขึ้นไม่ได้แป๊บนึง
เรามามั่งที่ลูก จ้าง
เต้น สระว่ายน้ำเย้ เดี๋ยวถอยออกมา เดี๋ยวลงมาสักนิดนึง ขึ้นไปอีกนิดนึง โอเคเสร็จแล้วสำหรับนี้ไปนะคะบ๊ายบาย